สวัสดีครับแฟนเด้งเดอะทุกท่าน วันนี้ปลูกเนี่ยครับ ได้หนึ่งต้น มังคุดครับมังคุดอะไร ต้นใหญ่เลยครับ เนี่ยครับ น่าจะ2 เมตรครับ พี่เขาบอกปลูก1 ปีได้กิน <coughs> ก็เลย ผสมดินนะครับ อันนี้ต้องมีพี่เลี้ยงครับพี่เขาบอกนะ เดย์ก็เลยอาศัยลม สะเดา เช้าถึงเที่ยงแต่ก็ จะโดนตอนบ่ายสามบ่ายสองชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ สี่โดนแดด4 ชั่วโมงแต่ก็ต้องอาศัย พื้น ในชุ่มครับยังไม่ได้ห่มดินครับ ปลูกเพิ่งเสร็จวันนี้ ตอกหลักต้องระวังนะครับ เราปลูกใหม่ต้นใหญ่เวลาลมโดนนิดเดียวแล้วก็ทำให้รากคอนได้เราก็ต้องตอกให้แข็งแรงครับ3 ด้านครับทะแยงครับ เหมือนกับเคยเข้าค่ายลูกเสือถ้าเคยใครเคยเข้าค่ายลูกเสือ ก็จะตอกลักษณะนั้นครับ ส่วนอันใหญ่นี้ก็ทาบลำต้นครับ ให้สูงคิดว่าลมไม่สามารถโยกได้ ครับ ดินก็มีขี้เลื่อยครับแล้วก็ถ่าน ใบจามจุรี ครับผสมดินแล้วก็ ขี้วัวเอ้ยไม่ใช่ขี้วัวดิขี้หมูครับขี้หมูเก่าเย็นหมดแล้วละเย็นน่าจะหลายปีละพี่สาวครับ เขาทิ้งไว้ตรงนั้นครับ เดย์ก็เลยมาผสมปลูก ก็ติดตามชมครับพี่เขาบอกว่าปลูก1 ปีได้กินก็วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่เมษาใช่ไหม3 เมษาเหรอหรือ4 3 เมษาหรือ4ก็ติดตามครับอีก1 ปีถ้าเป็นลูกก็แสดงว่าได้ผล นะเหลืออีกต้นหนึ่งลงฝั่งโน้น อันนี้ก็คนที่รู้พันธุ์จริงๆก็คือพี่สาวครับ แต่ทีเนี้ย ไปธุระไม่อยู่ เดย์ไม่รู้จักพันธุ์แต่รู้แต่ว่าเป็น มังคุดครับ เป็นพืชที่เย็นครับพืชที่เย็น พืชเย็น มังคุดนี่จะเป็นเชื้อเย็นครับ ส่วนวิธีมัดครับเวลาเรามัดยึดใช่ไหมครับก็อย่าให้ เวลาเรามัดใส่ ไม้ต่อไม้เนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไม้ต่อไม้เราก็มัดให้แน่นเลยแต่เวลาเราจะใส่ต้นไม้เนี่ย ก็ต้องหลวมๆเผื่อต้นไม้โตแล้วก็ลมโยกคอนนะครับ หลวมๆนิดนึง ครับแต่ให้แน่นหนาหลวมๆเนี่ยครับ เนี่ยครับวิธีมัดให้ชัดๆเลยครับ เป็นวิทยาทานครับ แบ่งปันได้นะครับชี้แนะได้ถ้าใครผู้รู้ท่านไหนมาเจอครับครูบาอาจารย์ท่านไหนมาเจอเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นกสิกรรมธรรมชาติหรือว่ามาบเอื้องถ้ามาเจอก็ชี้แนะได้ครับแนะนำได้ ว่าควรทำแบบไหนอะไรยังไงครับ แนะนำได้ครับ เพิ่งหัดทำครับ อ๋อบางคนอาจจะสงสัยว่าถุงพลาสติกไว้ทำไมก็คือกลัวเวลาไม้โยกครับเอาไว้เป็นนวมหรืออะไรอะรองไม่ให้ต้นไม้หรือลมมาเสียดสีกับไอ้นี่มันเขาจะด้านนะครับ ห่วงเขาอะครับ เนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพิ่งทำช่องใหม่ ให้ได้ถึง10,000ผู้ติดตามทีเถอะ 3,000 ยังไม่ผ่านเลย เนี่ยครับ เหลืออีกต้นหนึ่งเดี๋ยวน่าจะปลูกพรุ่งนี้ครับไม่พรุ่งนี้ก็เย็น ต้องไปทำกระต๊อบครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาพักเนี่ยตะไคร้ก็ปลูกแซมมาอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ปุ๋ยเศษปุ๋ยเหลือก็ ตะไคร้และอย่างอื่นก็จะได้กิน อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาครับทุกอย่างไร้สารครับพี่สาวบอกไม่มี สารเคมีครับที่สวนนี้ที่ไร่นี้ไม่มีสารเคมี อันนี้เงาะที่เคยลงครั้งก่อนครับเริ่มแตกละ แต่รู้สึกว่าจะไม่ไหม้อะครับ ยอดไม่ไหม้ ยอดบนอาจจะเสียดสีกับ อะไรสักอย่างครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแตกใหม่ เนี่ยครับตะไคร้ อันนี้ฟักทอง ฟักทองครับฟักทองอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่เคยปลูกก็ต้องลองก่อนครับ ลองเล็กๆก่อน ว่าต้นมันเป็นแบบไหนเครือมันล้มยังไงครับเราต้องศึกษา พี่สาวเอาพันธุ์มาให้ แต่ฟักทองพื้นบ้านก็นั่น เนี่ยครับกำลังทำค้าง น้ำเต้าครับน้ำเต้าอ่อน แตกยอดแล้ว ครับเนี่ยครับต้นน้ำเต้าครับ น้ำเต้าบ้านเราพื้นบ้านครับ แต่นี่ฟักทองพี่สาว เดก็จำชื่อไม่ได้แต่มีหลายพันธุ์ครับก็พันธุ์ดีอยู่มาหลายๆมอเนาะพี่สาวแกเก่ง เอามาจากมอแม่โจ้หรืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ อันนี้ก็ทำเป็นซุ้มครับแบบ ป้องกันหมาบ้างป้องกันคนลากสายยางโดนบ้างครับ เผื่อต้นไม้มันยังอ่อนอยู่ครับก็ทำซุ้ม อันนี้ก็เมื่อเช้าก็ได้ลงละกาแฟครับอาหารเช้า จะทุกๆเช้าก็อย่างเงี้ยครับไข่2ใบ กาแฟแก้วครับ ส่วนต้นนี้เป็นฝรั่งครับฝรั่ง ด่างครับ ส่วนถ้าใครอยากถามว่าด่างยังไงก็ต้องเดี๋ยวรอพี่สาวมาก่อนเดี๋ยวถามพี่สาว พอเดย์ก็มีหน้าที่ปลูก <laughs> มันด่างยังไง แต่ก็ติดดอกแล้วครับ เพิ่งลงดินได้น่าจะอาทิตย์มั้งไม่ถึงอาทิตย์ โซนนี้ก็เนี่ยครับมะนาวก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้ก็ขุดหลุมได้10หลุม11หลุมเมื่อวานวันนี้ไม่ได้ขุดครับเดี๋ยว ไปทำกระต๊อบครับทำแคร่ทำกระต๊อบ มดงามเยอะครับ เนี่ยครับซุ้มน้ำเต้าซุ้ม บวบหอมครับ ปลูกไว้กินไม่ทานนะครับเก็บที่สวนครับ ครับเนี่ยครับเนี่ยตะไคร้ปลูกเป็นแนว เนี่ยครับ ก็วันนี้ได้แค่นี้ แนวแค่นี้ อันนี้ก็ผ่านไป น้องปลาครับ ปลา นี่ลงพุทราครับ พุทราพี่สาวบอกว่าแดดร้อยก็ปรึกษากันหาที่ลงตั้งนานไม่ได้ สรุปได้ตรงนี้ครับ พุทรา เห็นว่าลูกโตยอดดีอยู่ครับ พันธุ์อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวให้เป็นลูกก่อนครับเดี๋ยวก็แตกครับ พุทรานี่น่าจะ 4-5 เดือนก็ได้นั่นแหละครับลงดิน ก็น่าจะโอเคละ เนี่ยครับยังไม่ได้ห่มดินครับเพิ่งปลูกเสร็จ แล้วก็กันอะไรไปชนต้นเขา ระหว่างที่เราปลูกใหม่ๆเดี๋ยวเขาจะนั่นครับ เขาจะโยกจะคอน เป็นผลกับการเจริญเติบโตครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ปลูกไว้ ใส่ต้มครับเป็นสวนครัว ส่วนข่าอยู่ด้านโน้นยังไม่ได้นั่นข่านี่ชอบร่มครับ ปลูกในร่มแล้วก็ร่มชื้น ใบเตยยังไม่มีครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ว่าจะลงฟักทองครับ ส่วนเนี่ยหลายๆพันรอลงครับรอลงดิน ส่วนมากจะเป็นตระกูลส้มครับ ที่นี่เป็นตระกูลส้ม ที่เหลือๆอยู่เนี่ย <coughs> ตระกูลส้มตระกูลมะนาวอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับสำหรับคลิปนี้ก็มาจบที่ต้น ละมุดเหรอมังคุดเอามังคุดสิ ที่ต้นมังคุดครับ ก็ช่วยติดตามต้นมังคุดด้วยนะครับ ว่าอีก1 ปีหรือว่าอาจจะไม่ถึงมั้งต้นโตแล้วต้น2 เมตรกว่าแล้วครับเนี่ย ความสูงมังคุดพันธุ์ดีมี2ต้นคู่ กัน วันนี้ก็3 เมษาเหรอ3 หรือ 4นั่นแหละจำวันไม่ได้รู้แต่ว่าวันพฤหัสครับ เนี่ยครับ ถ้าปีหน้าไม่ได้ผลก็ หรือไม่โตอ๋อแต่โตเนี่ยโตอยู่หรอกแต่จะติดลูกไหมก็ว่าน่าจะติดลูกเร็วๆนี้นะ ครับ ดูทรงแล้วครับ เพราะทรงสวยต้นสวยครับน่าจะติดลูกเร็วๆนี้ครับแตกดี ครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน